สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ด้านหน้าแปลงที่ดิน สามร้อยสิบสาม ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านดอนสันติ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินนะคะพี่นัท เพราะเป็นต้นสักนะคะ นานๆมีค่ะ
อื
อ๋อต้องบอกว่าไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ
มนี่นะครับ พี่นัทเห็นนะครับว่าต้นสักเนี่ยต้นใหญ่นะครับยิ่งต้นหน้าเราเนี่ยเห็นไหมครับน้องแหม่มต้นเบอเริ่มเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่นัทนี่ลำต้นใหญ่มากนะคะ นี่จะเป็นต้นสักที่ได้ทั้งหมดเลย หากคุณผู้ชมซื้อที่ดินแปลงนี้ สามงาน สิบสาม ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ อยู่ในทำเลที่ดีมากๆ ดินดีนะคะ น้ำดีอุดมสมบูรณ์นะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตอย่างดีนะคะ คุณผู้ชม มีเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำประปา เพราะว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งชุมชน อยู่ใกล้โลตัสนะคะ โลตัสโกเฟสประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลคอนบุรีนะคะ ใกล้ตลาดนะคะ ใกล้ปั๊มน้ำมันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เขาจะแบบหน้ากว้างมากจากตรงจุดนี้นะคะ ไปจนถึงต้นมะม่วงนู่นเลยนะคะ
เยอะมากเลยนะครับน้องแหม่ม
หน้ากว้างแล้วก็มีต้นสักเยอะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่นัทสังเกตไหมว่าต้นสักเขาแบบจะสูงมากๆเลยนะคะ แต่ละขนาดเนี่ยเขาก็จะไม่เท่ากันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมีต้นสักนะคะ แบบเหมือนว่าเรามาซื้อแล้วเราได้เลยเนี่ยต้องแปลงนี้นะคะ เพราะว่าแปลงเนี้ยพี่นัทเขาปลูกมาตั้ง สิบแปด ปีแล้วนะเนี่ยเขาปลูกมาประมาณ
ใช่ค่ะ
สิบแปด ปีแล้ว แต่อันนี้จะเป็นต้นขนาดกลาง ถ้าต้นใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ใหญ่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็
อืม
แบบสังเกตนะพี่นัทค่ะว่าต้นข้างหน้าและต้นข้างหลังเนี่ยเขาจะลำต้นไม่เท่ากัน แต่ความสูงเนี่ยแย่งกันสูง <laughs> แย่งกันสูงพี่นัทเรามาถ่ายตรงบริเวณนี้นะคะ จะเห็นอะไรนะ เห็นแบบแสงแดดพอดีเลยนะคะ น้องก็จะรับแดดพอดี ต้นเขาจะเป็นต้นแนวตรงนะคะ แล้วก็สูงมากๆนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าขนาดไม่เท่ากันนะคะ เราจะมาดูส่วนของด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้นนี้ก็สูงเหมือนกันนะคะ
ใหญ่มากๆนะครับสำหรับต้นสักนะครับสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับว่ามีเพื่อนบ้านนะครับมีเสาไฟฟ้านะครับมีน้ำประปานะครับเพราะงั้นนะครับ
ใช่ใช้ประโยชน์ได้แล้ว ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
สะดวกสบายมากๆเลยนะครับถ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับอากาศก็เย็นสดชื่นนะครับสบายตาดีนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็ธรรมชาติในชุมชนนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากตลาดนะครับที่เขาเรียกว่าตลาดแชะนะครับของอำเภอคอนบุรีนะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ตลาดใหญ่มากๆ แบบกับพี่นัทเคยไปเดินแล้วนะคะ คุณผู้ชมไปซื้อของนะคะ โอ้โห อลังมากๆเลย คนขายเยอะลูกค้าที่มาซื้อของก็เยอะมากๆนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นแปลงที่ดินเนี่ยเขาจะลึกไปด้านหลังโน้น ส่วนแปลงด้านหลังที่ติดกับแปลงของเรานะคะเขาจะมีเป็นแบบว่าเพื่อนบ้านนะคะปลูกบ้านสวน เขาปลูกบ้านแล้วเขาก็ปลูกพืชผักสวนครัว น่าจะเป็นสำหรับการขาย หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินพร้อมสวนสักแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงในช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถรับชมคลิปเต็มได้นะครับที่ช่องนะครับทางหลักเรานะครับชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ